สวัสดีค่ะไปกินกันค่ะสวัสดีทุกคนกันวันนี้จะไปบ้านย่าค่ะ
โอเค
Look at that, no, I could hardly hear you.
<laughs> วันเมรีพูดไอ้ daddy ว่าเมรีพูด เบาจังเลย daddy ไม่ได้ยินค่ะ สวัสดีจากฝั่งอิงแลนด์ค่ะ สวัสดีสุภูสุคนเด้อจ้าเด้อวันนี้เป็นวันแรกที่พวกทรายจะไปหาย่าแต่ว่าไม่ได้ไปเข้าไปใกล้กันนี่จ้ะไปข้างนอกบ้านย่าก็จะยืนอยู่ห่างๆนะจ้ะเนาะช่วงนี้ สถานการณ์ดีขึ้นนะจ้ะพี่น้องคะ ทางบ้านเราเป็นยังไงบ้างบ้านเฮานี่สุดยอดดีแล้วเนาะค่ะเนาะทางอังกฤษถือว่าดีขึ้นกว่าเดิมนะจ้าพี่น้องวันนี้มีโอกาสก็เลยจะไป อันไม่เข้ามาให้ไส้ขับรถด้วยจ้ะหมายถึงว่าปกติไส้จะเรียนขับรถแต่ว่าช่วงนี้ไหมบอกว่าไม่ให้ขับ เพราะว่าเผื่อเกิด อันไอเกิดอุบัติเหตุอะไรนี่มันซ่อมแซมหรือทำอะไรยากช่วงนี้ เพราะว่าร้านก็มีแต่ปิดจังสินะจ้ะเนาะก็เลยงดขับไปก่อนนะจ้ะไมเคิลก็เลยขับมาละจ้ะไป ขับรถจากบ้านทรายไปบ้านย่าประมาณ how many minute ไหมคุณ Our home to grandma house?
Ten.
About สิบ minute ค่ะ ten minute <laughs> สิบนาทีโอ้ย <laughs> โอเคจ้ะพี่น้องไป วันนี้อากาศดีดีจ้ะพี่น้อง แล้วเส้นทางที่ไปบ้านย่าก็ จะเป็นแบบนี้นะจ้ะออกเขตนอกเมืองพวกทรายมาก็จะบ้านย่าก็จะอยู่หมู่บ้านนะจ๊ะเนาะ village ก็อยู่ตามหมู่บ้านช่วงนี้คนออกบ้านเยอะแล้วค่ะ เพราะว่า เหมือนกับรัฐบาลประกาศแล้วว่าให้ออกบ้านได้ ไม่จำกัดไอ้ครั้งเนี่ยสินะคะออกไปเดินเล่นออกไปอย่างใดสินะคะ คนก็เลยออกบ้านกัน ค่อนข้างจะคึกคักกว่าเดือนที่แล้วเนาะจ๊ะเนาะ Grandma จะเซอร์ไพรส์มากๆจ้ะ <laughs> ไม่ได้บอก Grandma ได้นี่จ้ะไม่ได้บอกเลย ว่าจะมาบ้านย่า
Get hold of you.
No ขาดขาดฮุก <laughs> You alright?
Yes, thank you.
Yeah, yeah. What you been doing? What What you been doing?
Hey, I've just had my dinner.
Oh, you just had dinner.
Well, I've washed up.
Yeah.
Hello.
Really? Say hello, Grandma.
Have you missed me? Have you? Oh, I'm dying to get hold of you.
อ๋อ น้ำตาสิไหลพี่น้อง ย่าว่ากอดบ่ได้ว่าซั่นโอ้ยนี่ล่ะเขาเอิ้นคิดฮอดแต่
Aren't I? Hey,
กอดบ่ได้
have you missed me? Have you?
Yeah, we are. We miss you that grandma กำลังสิว่า darling miss you, mom.
Hey?
Miss you a lot.
Yes, I've missed you as well.
Yeah.
I have.
Yeah. Oh, not long. We can <laughs> hook again. <laughs> Not be long. <laughs>
You might, you might be going to school again.
Yeah, might be June, Mom. Might be June. Yeah, might be in June.
Yes.
Yeah.
Is it um, beginning of June, I think?
Yeah, might be. Might be.
And you might be going.
Yeah. คือไม่ให้ใกล้กันด้วยจ้ะตอนนี้เพิ่งส่งผมยาแล้วนะบ่ได้ไปเฮ็ดบ่ได้ไปเฮ็ดผมอยู่ นั่น
You what?
I I say your hair long.
Oh, God.
<laughs>
I, I mean, all I do, all I do is wash it.
Yeah.
And it won't, oh, it's...
You you keep cut. You keep cut. You cut your hair.
No.
No. Oh.
No, I don't know how to do it, you know.
Right. Right. Yeah.
I just...
Look all right.
Oh, I don't like it like this.
You don't like?
Oh, no.
No.
I like it up here.
<laughs> Mary she's shy, Mom. She gone shy. เอ๊ะ
I think you've, you've grown.
อ๋อย่าบอกว่าเมรีสูงขึ้นเมรีโตขึ้น เออ
I think you've got grown.
Yeah, she grow, Mom. อืมอืม I think
I haven't seen you for two months.
two months, Mom. Two months. Yeah, about two months.
Two months.
Yeah, yeah.
That's never, I've always, haven't I,
Strange เนาะพี่น้องเนาะเป็นแปลกๆหมายถึงมาไกลกันกับเขากันไกลกันบ่ได้นี่ละครั้งแรกในรอบสองเดือน
seen you.
two months ได้เจอกัน
Two months.
Yeah, two months <laughs> เออ
Don't you have a, a sprayer anymore?
Eh?
A sprayer?
กะสิอันนั้นจ้ากะสิเฮ็ดสวนให้ย่านำนิดๆหน่อยๆแต่ว่าของเราเฮ็ดไปแล้วเหรอ
Don't you have it anymore?
Do it then.
I don't know, Mom. I don't know. เดี๋ยวถ่ายย่าใกล้ๆให้เบิ่งพี่น้องพุ่นละอันนี้สำหรับแฟนๆครับ คุณย่าเด้อพี่น้องเด้อซูมให้เบิ่ง <laughs> ซูมเบิ่งเอาเข้าใกล้กันบ่ได้จ้ะ <laughs> Mom, smile, <laughs> smile. <laughs> เรายิ้มให้แฟนคลับว่าซั่นนี่ละแซวผู้เฒ่าเด้อจ้ะเนาะพอได้ม่วน
I did that on Thursday.
อ๋อย่าเพิ่นเฮ็ดไอ้ on Thursday ก็คือวันพฤหัสเนาะถ่ายสวนหญ้าให้เบิ่งจ้ะ Beautiful, Mom. That one beautiful, red color.
Yeah, I don't know what that is either.
I don't know what is it. นั่นล่ะค่ะกุหลาบเพิ่นกำลังกำลังจะออกเนาะจ้ะเนาะช่วงนี้หญ้าเพิ่นเฮ็ดดีดีจ้ะเอาหญ้าออกเพราะว่าเขาบ่ได้ไปไสเนาะจ้ะเนาะไม่ได้ไปไหนย่าว่าก็เฮ็ดแต่สวนนี่ล่ะเห็นบ่ตามพื้นดินแล้วสิบ่มี ไม่มีหญ้าเลยจ้ะเห็นไหมตามพื้นดิน
This is um, honeysuckle. That.
อ๋อ what you call, Mom?
Honeysuckle.
Honey.
Honey. Honeysuckle.
Oh, right, yeah. นั่นต้นต้น ต้นทางไอ้สีแดงๆหญ้าแล้วซื้อให้เบิ่งอยู่คันอยู่รั้วนะจ้ะ นี่แหละพี่น้องเอ้ยสถานการณ์ก็เป็นจั่งซี้ล่ะ <laughs> ถ่ายสวนหญ้าสู่เบิ่งหน้าร้อนมันจะสวยจ้ะนี่เหมือนต้นอยู่บ้านทรายเลย เขาเรียกว่าต้นหยังก็บ่รู้กำลังออกดอกไม้งามงามค่ะ สีมัน
This, these have all got big.
สีอั่น สีน้ำเงินสีฟ้าฟ้าสวยดีจ้ะ อืมย่าเลาขยันจ้ะขยัน ผู้เฒ่าขยันบ่บ่อยู่บ่เซาแหน่พื้นช่วงนี้แห้งจ้ะที่อังกฤษแห้ง แห้งมากๆจ้ะฝนบ่ค่อยตกเนาะ นี่แล้วก็เอาเอาหญ้าออก เอาหญ้าออกแล้วว่าแล้วก็ตัดหญ้าเองฮัลโหลเมรี่ <laughs> แล้วก็ตัดหญ้าเองย่าวะ แล้วกุหลาบกำลังออกจ้ะกำลังแตกเนาะค่ะกำลังแตกกิ่ง อีกนานอยู่ดอกจ้ะยังสิออกดอกเนาะเห็นบ่ ประมาณนี้ <laughs> นี่ในกระจก we go for walk go for walk yeah <laughs> ให้ไฟอิน <laughs> นี่เห็นแต่ในกระจกนะพี่น้องเนาะ วันนี้ก็จะพาไปเดินอีกจ้าต่อไอ ทำความสะอาดให้บ้านย่าเสร็จเนาะก็จะพาไปเดินดูชมชมธรรมชาติกันไปด้วยกันจ้ะพี่น้องค่ะ <laughs> ว่าอยู่ดังคิดคิดไปสัน <laughs> เขาเจ้าปั่นเขาเจ้าปั่นจักรยาน <laughs> นี่ก็คืออีกเส้นทางหนึ่งจากบ้านย่าเนาะค่ะ นี่หมู่บ้านนี้เส้นนี้ก็จะนิยมอ่า เดินแล้วก็ขี่จักรยานเนาะจ้ะเดี๋ยวไส้สิพาไป ไปเดินเลาะดูธรรมชาติชนบทของอังกฤษค่ะ ติดกับเขตของบ้านย่าเนี่ยนะจ๊ะ
Blow it, blow it, blow it.
นั่นแหละพ่อลูกเพิ่น <laughs> จะถึง เอ้า จะถึงตอนไหนเนาะนี่ <laughs>
Bye bye.
เต้นไปด้วย <laughs> เต้นไปด้วย เดินไปด้วย
สวัสดีค่ะ
Michael, say hello Michael.
Hello, Michael.
Hello.
<laughs> Say hello. Say hello people.
Hello, people.
Hello, Michael.
<laughs> เขาก็มีป้ายให้ว่าเป็น Public เนาะจ๊ะเนาะ Public สามารถเดินได้เนี่ย คนก็มาเดินเยอะค่ะ ผุ่นม้าสองตัวกำลังมาจ้ะ นู่น นี่แหละค่ะ ก็เป็น อย่างก็คือชนบท ที่เดินที่ขี่ม้า อันปั่นจักรยานประมาณนี้จ้ะ ทางน้อยๆเลยพี่น้อง ทางเล็กๆตรงเนี้ยจ้ะ อุ๊ย อันนี้หมาก็ยังมาเดินเนาะมันไม่เจ็บเท้าบ่จ้ะหมา เป็นก้อนหินแม่จ้ะเพิ่งพ่อลูกเพิ่นไปเลยเด้พี่น้อง ใช่ย่างบ่ทัน <laughs> ไมเคิลเพิ่นว่าใช่ว่า ชายเดินน่ะมีสอง step เพิ่นว่าจ้ะ <laughs> เพิ่นว่าอ่า อิหยังก็เพิ่นว่า start and stop เพิ่นว่า <laughs> เพิ่นว่าเพิ่นว่าชายเดินช้านะคะไมเคิลเพิ่นว่า มันเร็วที่สุดแล้วเด้เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ผมใส่แกล้งน้องเมลี่ว่าเพิ่นสิเดินไป <laughs> เดินไปเพิ่นสิเดินไปได้ไกลขนาดไหนนะเดินไปแป๊บนึงเพิ่นหันกลับมาส่องดูพ่อกับแม่ ขี้ม้าจ้ะ horse poo <laughs>
I walked through here.
Wow, Michael, I like it. Green everywhere, Michael.
Just walk through with Carol.
I like it.
Carol and kids.
อ่า
Big fence on the way down.
ดอกไม้จ้ะ bluebell คนเดินไปนู่นเวลาคนเดินมาได้จ้ะพี่น้อง ต้นไม้สูง เวลาคนเดินมาเนาะใส่จะบอกฟังใส่ก็ไม่ได้ถ่ายจ้ะที่เห็นเห็นหมายถึงว่าอ่าเวลาในวิดีโอใส่เนี่ยนะพี่น้องเพิ่นว่า คือบ่ค่อยเห็นคนเนาะเป็นตาย้านบ่เพิ่นว่าคนเยอะจ้ะอยู่ในป่านี่คนเยอะยิ่งกว่าอยู่ในเมืองจ้ะ <laughs> แถบแถวแถวทรายอยู่เนาะแต่เวลาเขาเดินมาเนี่ยนะคะเวลามาใกล้ๆทรายก็จะเอา อ่าอย่างก็ก็ปิดกล้องจังซี่นะคะทรายก็ไม่ถ่ายเนาะพี่น้องค่ะถ่ายเฉพาะพวกเรานี่แหละจ้ะ ชมธรรมชาติไปนำกันพี่น้องโอ้ย หายใจโล่ง <laughs> สะออนจ้ะนี่นะถ้าถ้าได้ออกมาแบบนี้นะทรายรู้สึกดี แต่ว่าเวลาที่แบบอยู่แต่บ้านมันมันรู้สึกเหงาซึมเศร้าไปได้จ้ะจะกลายเป็นโรคซึมเศร้าไปเลยได้พี่น้อง ฝั่งนู้นก็เป็นฟาร์ม นู่นเลยจ้ะพี่น้องเดินออกมาจากซอกนู้นเนาะเขามีที่ให้คนเดินแถบนี้ก็จะเป็นไอ้นั่นฟาร์ม เกือบสองร้อยไร่ไมเคิลเพิ่นเคย อ่ามาทำงานช่วยเขาแถวนี้เนาะจ้ะเนาะ ไมเคิลรู้จัก What darling? Oh bird.
I think that there's wild parsley.
นก Pardon?
Them white flowers over there is wild parsley.
What you say?
Some flowers in there. The white ones.
Yeah, look. Why we not go in there, Megan?
No, we're not allowed. It's wild parsley.
Oh.
Fancy one here.
Why a parsley?
Wild.
Why a อุ้ยสีขาวๆพุ่นจ้ะใช่ว่าเขาคือบ่เข้าไปไหมว่าเขาบ่
Wild.
allow พูนไม่เห็นเนาะไหนล่ะพุ่นขาวๆไหมจ้ะดอกขาวๆถ้ามันมีมีเส้นทางให้เข้าไปเนาะจ้ะเราก็ไม่สามารถที่จะเข้าไปได้จ้ะ
Say wild.
Why อ๋อ
Yeah, wild.
โอเค <laughs> ลูกสอนลูกสอนแม่เบาลูกก็ได้ <laughs> เนาะอันนี้เป็นเส้นทางที่เขาให้เดินได้สินะเขาก็จะมีป้ายบอกเนาะจ้ะนู่นคนเดินอยู่ทางนู่นนี่แหละค่ะบรรยากาศทางชนบทอังกฤษมันบนหนาวด้วยค่ะโอ้มันบนร้อนด้วยค่ะตอนนี้แบบถ้าครึมๆนี่สิพี่น้องเอ้ยหนาวสินี่ขนาดเดินมาไกลแล้วยังหนาวจ้ะคุณพ่อลูกเพิ่นไปไกลแล้วจ้ะ <laughs> ใส่เดินสาพี่น้องใส่เมื่อยเหรอ <laughs> หอบแหกๆแล้วพ่อลูกเพิ่นไปนู่นไกลแล้ว Take me home to the place where I belong. พี่น้องคะหายใจหอบแล้วค่ะเศร้าแหกๆแล้ว <laughs> แสดงถึงความแก่จ้ะ <laughs> เมื่อยแล้วพ่อลูกไปข้างหน้าแล้วจ้ะใส่จะถ่ายอันข้าวให้ดู ไอ้ปลานี่ยังก่อนสูงเหรอจ้ะข้าวว่าว่าอีคอนไหมคะ barley or wheat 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 จ้ะเดี๋ยวทรายถ่ายให้ดูมันเขาเดินได้จ้ะเพราะมันเป็นเส้นทางเดี๋ยวทรายพาเดินไปเนาะคนก็เดินมาอยู่จ้ะคุณนี่ค่ะต้นข้าวคนลำลำข้าวต้นวีดเฮ้ยเนี่ยจ้ะกำลังงามเนาะค่ะเนาะข้าวสาลี่นะแม่จ้ะกำลังสวยเขียวไปหมดเขาก็มีทางให้คนเดินแปลกดีเนาะในไอ้นั่นในป่าในพื้นที่ของคนก็มีถนนหมายถึงว่าถนนเล็กๆอนุญาตให้คนเดินชมวิวได้นะคะอยู่นี่ส่วนใหญ่จะเน้นแบบเดินนี่เขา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 ให้เดินได้สินะคะหอมใบกระเทียมสีขาวๆทั้งหมดนี่เป็นกระเทียมกระเทียมป่าจ้ะเห็นบ่ใบหอมหอมจ้ะเดินเข้ามานี่หอมไปต้องพาวิ่งแล้วพี่น้องพาวิ่งแล้วพ่อลูกเข้าไปไกลแล้วอุ้ยหอมหอมจ้ะคนเขามาตัดหมายถึงว่าไอ้ทำความสะอาดในกลิ่นหอมอืม
Are we going now? Where shall we go next?
Oh, let's go down here.
Hmm. Welcome to, welcome to Hope Please Makes me too quick, Daddy.
พี่น้องเดินไกลมาก <laughs> จนขาไส้จะก้าวบ่ออก <laughs> มันไม่ได้เดินนานนะพี่น้องเนาะนี่กระเทียมป่าจ้ะขาวๆนี่คือกระเทียมป่าทั้งหมดเลยจ้ะพี่น้องเห็นบ่นี่ใบเพิ่นหอมหอม พอเกิดดอกแล้วกินไม่ได้เพราะว่ามันแก่แล้วเนาะจ้ะเนาะ มาจากนู่นจ้ะพี่น้องจ้ะ ไปอีกไกลค่ะ อีกไกลมาก ถึงจะกลับบ้าน <laughs> นั่งพักละบาดพ่อใหม่ น้องวิลลี่ มากันนั่งพักแล้ว นั่งพักกันละจ้ะคุณน้องเมลี <laughs> นั่งพักเหนื่อยกันอู้ ตอนนี้ จากไม้ไหมคือสองไม้ครึ่งแล้วใช่ไหมกลับไปอีกก็แสดงว่าห้าไม้ห้าไม้มันจะกิโลใส่กระจับกับไปคูณเอาเนาะใส่จำอะไรจ้าเถื่อตอนนี้นั่งพักดื่มน้ำกันจ้ะ คุณจักรยานกำลังมา
Grandad.
On that hill.
ฮัลโหล
Just walking down that hill. There.
เขาไม่ให้เดินเขาก็จะแบบนี้นะคะทางนั้นนะเขาไม่ให้เข้า no right of way เนาะนี่ต้องเดินทางนี้นะเขาบอกจากป้าย นี่ทางคนเดินมาสั่นให้ข้ามไปได้พี่น้อง <laughs> ถ้าเป็น dog ก็คือต้องใส่ไอ้ อะไรนะ lead นะไหมคะต้องใส่ไอ้ โอ้ <laughs> ต้องใส่อย่างก่อน ปลอกคอแม่สาย ถ้าจะเอาหมามาเดินในนี้นะจ๊ะ อู้อีกไกลเด้พี่น้อง เราไม่ไปทางนี้เนาะลงมาลูกนี่ล่ะเบิ่งค่ะทางเดินเนี่ยนี่พี่น้อง นี่เห็นไหมเขาให้เดินเนาะ ไอเป็นไอ private แต่ว่าเขาให้เดินอยู่ค่ะนี่เห็นไหม ไปได้เด้จ้ะ ทางนี้น้อยเด้ทางเดินแต่ว่าพวกทรายจะไปทางนี้ ไปทางนี้กัน อู้ เดินมาไกลมากๆพี่น้องคุณ ถึงแล้วป่านนี้ หมู่บ้านที่เราจอดรถไว้จ้ะ นี่นะจ้าหมู่บ้านที่ย่าอาศัยอยู่เนาะค่ะ Countryside อันนี้ pond ข้างๆโรงเรียน ที่ไม้เข้าโรงเรียนอยู่ตอนเป็นเด็กน้อยไหมจ้า บัวเหมือนบ้านเฮาเลย นี่โรงเรียน ที่ไม้เคยเข้าไหมจ๊ะโรงเรียนในประถมเนาะ อันนี้เขาได้ระดับดีมากค่ะของหมู่บ้านนี้ เฮ็ดให้ไอ้บ้านหมายถึงว่าราคาบ้านหมู่บ้านนี้ค่อนข้างจะแพงกันนะจ๊ะ ทรายว่าแล้วไหมต้องไปแวะพ่อจ้ะ แวะปู่น้องเมลี่ หมายถึงสุสานนะจ๊ะไม่ได้มานานแล้ว เดี๋ยวพาไปแวะไหว้ปู่ด้วย นั่นละค่ะพี่น้องไปไหว้ปู่เนาะค่ะแต่เราไม่ได้ตั้งใจว่าจะมาก็เลยบ่ได้ซื้อดอกไม้มามีคนอยู่ใกล้ๆนั่นน่ะก็เลยบ่ถ่ายนะจ๊ะเนาะมีคนเพิ่นมาไหว้ไอ้ญาติเพิ่นอยู่ใกล้ๆนั่นล่ะพี่น้อง วันนี้ ห้าไมล์ก็ห้าไมล์กว่าๆไม่รู้ว่าจักกิโลเนาะค่ะเนาะจนปวดขาค่ะ <laughs> เนาะลาพี่น้องนี่ละไอ้อย่างก็ชนบทอังกฤษ มา พากันเดินเนาะค่ะเดี๋ยวก็จะกลับบ้านทีนี้เนาะ โอเคค่ะถ้าชอบวิดีโอเราก็กดแชร์กดไลค์ด้วยค่ะเจอกันวิดีโอหน้าโอเคบ๊ายบา
Bye. Bye bye.
ย
สวัสดีค่ะ Bye bye.